อ่ะ สวัสดีทุกคนชาว Mobile Legends นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ็น อาร์ จี Gaming ที วี นะครับ วันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ทดลองนะครับ เราจะพาไปดูฮีโร่ปรับใหม่นะครับ เบนนะครับ หลายคนอาจจะลืมฮีโร่ตัวนี้ไปแล้วนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยเห็นใครเล่นกันนะ อ่า เบนนะครับ ปรับปรุงใหม่นะครับ นี่หน้าตาก็จะดุหน่อยนะครับโฉมเก่าเนี่ยจะเออเออหน่อยนะ <laughs> อ่ะ เราไปลอง skill กันนะครับ โดยคร่าวๆก็คือตอนนี้เขาปรับเปลี่ยนแค่ skill ติดตัวของเบนนะครับ ใช้ skill นะครับ นี่ดาบเราจะมีแสงนะครับ อ่า สามารถสะสมได้สอง stack นะครับ ก็มาดูกันเป็นยังไงครับ อ่า นี่ครับ จะฟันรอบๆนะครับ ถ้าสอง stack นะครับ อ่า จะขึ้นว่าสอง stack นะ นี่ จะฟาดสองครั้งนะครับ แล้วก็ skill หนึ่งน่าจะเปลี่ยน damage นะ ตัวแรกก็จะโดนความเสียหาย หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวที่สองก็ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ถือว่าแรงครับ นี่ ตัวแรกโดน เจ็ดร้อย ตัวที่สองโดนพันกว่านะครับ โอ้โห มาดู skill สองนะครับ อ่า
You have slain an enemy.
skill สองก็คงเหมือนเดิมนะครับ มาดู skill ultimate นะครับ อ่า ก็เหมือนกันนะครับ ก็จะปรับเปลี่ยนแค่นี้นะครับ
Killing spree. Double kill.